นี่จะได้ใส่บ่
หลังจาก ห่างหายไปหลายมื้อ แล้วก็ มาได้มาใส่กับหนูอยู่คือเก่าไปเบิ่งหลังแรกกันเลย ที่มีหอยมากินบ่ใส่มื้อนี้ยามมาซื้อบ่กู้เด้ โอ้กลับลั่น หลังแรกกลับลั่นด้วยแต่บ่เห็นหนู เข้าเกี้ยงตับ โอ้หลังแรกก็ลั่น จะบ่ถึกโอ้แต่แต่หอยตีนหนูน้อย เข้าก็บ่เบิดหนูขี้นี่นะ มาดงหนูขี้แล้วงานนี้ สั้นๆขวามือนี่นะ เข้าไปนี่แหละ ฟ้าเปลี่ยนๆ กลับลั่นวะ
เออ
บักอีบ
นี่ อีบ
อืมเห็นแต่หอยเพิ่นขวัด หูมันได้อยู่นี่ อ้าวหลังที่สองก็มานแล้ว อ๋อ บ่ได้มัดเชือกอีก ใส่ พอดี มันๆบ่ถือว่าใหญ่คัก ประมาณสี่ขีดเนาะ
นี่พอ
โอ้หลังแรกแห้งหมานใส่ไว้คือเก่า เอาหนูออก เบิ่งหลังนี้ หลังสิหมานบ่ โอ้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 มื่น โอ้ยกลับ โอ้ย หนูขี้ จอมป่วนอีกแล้ว โตการ กวนกลับเฮานะกวนหนูใหญ่ที่มาฮอดแม่นเพิ่นนี่แหละ นี่ขอดก็เราไว้นี่ดิ มึงดูทางมันเที่ยวเลย
กลับบ่เห็น
อ้าวรุ่นเพิ่นว่ารุ่น
โอ้บักเอฟ
เอ๊ะบะเออ ของแท้ว่าแล้วเพิ่นมีทางเที่ยว อืม แต้มที่สองมาแล้ว โอ้หมด
หมดหมดหมด
บ่ได้มัดมาเนี่ย
มัด
มัดบ่ งาน แต้มที่สองบักเอฟบักเอฟ เห็นแต่ทางมันเที่ยวแต่ว่าหอยข่อยมันบ่มีคือว่าอยู่นี่วะ หอยมันขวัด หูอีก ควายขวัดกินเลาะโพนมันนี่ ซอกหากิน เจอปลาสิเข็ด มาออกมามาออกมาสิแกะเอา
เอาละ
แต้มที่สองตัวบักเอฟ
คนคนจุดฟู ใหญ่
อืมหมานหมานหมานหลังที่ห้ายังมาถึงอีกตัวหนึ่ง
หมดกัดหมดเด็ด
ไปเบิ่งตัวหลังต่อไปพุ่น ใช้ไว้ในนี่หลังหนึ่งนะ เออได้มีเชือกอยู่ โอ้ อันมาแถวนี้ ลั่นตลอดแต่บ่ถึก หนูน้อยอีกแล้วเนี่ยเอาเข้ามาเช็ค ใส่มาอีกมืออื่นจังสิมากู้ ซื้อเข้าไปให้ละ พูดนะ ข้างหน้า ใส่เออฝากหูกลับลั่นได้นี่ กลับบ่เห็น แล้วก็กลับบ่ได้มัด
แล้วก็ซอก
กลับบ่เห็น
แล้วก็ซอกตัว
หนูกินเด้แต่กลับบ่ได้มัดได้นี่ มันบ่มีเชือกในหลังนี่ ใส่ไว้นี่ ลากเข้าไปนี่ แต่ว่าหมดกัดอ้าถ้ามันหมุนเบิดอ่ะ เชือกบ่ได้มัดว่าหลังนี่โอ้มัดอยู่หั่นดิ ดิ ห้อยมัดนะ
หมดอันนี้หลายเนาะ
ใส่ ใส่ไว้หน้าหูอันเพิ่นออกมาหากินเลย บักเอฟ
ว้า
หมดกัดท้องจนหมุนเบิด
เนี่ย
แต้มที่สาม โอ้หมดหมด ของแท้ เนาะ นี่ มีตัวบ่แต่ว่ามีห้อย เพิ่นเที่ยวอยู่ได้อยู่นี่ สัมผัสมึงดูเอาเอากลับ กลับลั่นกลับลั่น มึงดู ทดสอบมึงดู โอ้ลั่นบ่ถืออีกแล้ว พี่น้องแมวเห็นแต่ห้อยตีนน้อยๆน่าจะเป็นหนูขี้คือเก่า ลั่นบ่ถือ ห่างไว้คือเก่า กลับบ่เห็น ชื่อได้มีกล่องเข้าอยู่นี่ มีหำมาพร้อม แต่คือบ่มีหนูเฮาบัดนี้ กลับบ่ได้มัดว่ะ เนี่ยกล่องเข้าฮ้อนี่นะ อีก โอ้โหนี่ มาได้จังได๋ล่ะนี่ เทิงพี่นะ ดีดขึ้นเทิง โอ้เอาแล้วแต่ก็มีบัดเนี้ยหนูดอนนี่นะ น้ำหาบักหลายเทื่อแล้วบ่ได้จักเทื่อนี่ ใส่แล้วกลับ กลับดิ โอ้บ่ได้ใส่ฮั่น ใส่ที่ เรียบร้อยสิ มาบัดนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า <laughs> ลูกมันคือเก่า และโตเริ่มใหญ่ขึ้นได้แล้ว อีกแต้มหนึ่ง โอ้หาก็เห็นแต้มที่สี่ตัวนี้เป็นหนูคั่วนี่ ซุมนี่ ใช่กำลังแว่น
ไหนวะ
เนี่ยคือใต้มือนี่นะ นี่นะ เป็นแปดนี่นะ
กอบลั่นแต่บ่ถึก
เบื้องหลังนี้ดูบัดนี้ ไหนฮะ ใต้นี่นะป้องนี่นะ
กลับนี่ขอกลับบ่เห็น
ใช่แล้วบัดนี้หนู บ่มีหนูเหรอ
ถูกก็บ่มี
โอ้ห่างไม่เบิด
ตาย
กลับลั่น
ฮะ กลับไปเห็นอันนั้นหลุด
เบิ่งดู หึ
กลับไปเห็นได้อันนั้นหลุด
หามันมีเชือกอยู่
ลองดึงเชือก
ก็กลับมาแหละในหนูขี่ที่ในหมดเจาะมัน นี่
เมื่อเขากลับ
นี่หนูขี่ถึก
นี่จะหาง
หมดกัดมัน โอ้ถึกสองตัว <laughs> ว่านะ บ่ายสองตัวเลย
ตัวหนึ่งให้ยังไม่ตาย
ของแท้ขนาด ไหนนี่แหละ
กลับไม่เห็นกลับกลับไม่เห็นกลับไม่เห็น
กลับวางคุโรอยู่ในบ่แม่นนะ
ไม่เห็น กลับไม่เห็น ที่เด้อ
บ่ได้มัดบ่บ่มีเชือกว่าได้หนูนะ พี่นะพี่นะนอนหมดเจาะพี่นะ บักเอฟ เห็นไหม จะเอามาให้แม่ได้กลับนะ แต้มที่ห้า โอ้ยหนีบจูบดัง หนีบไปดัง โอ้ย
นี่ดึกป้ากับดังเลย เฮ้ยเกียว
เรียบร้อยเลย
ฮอนตา
แต้มที่ห้า กลับล้านอีกแล้วล้านอีกแล้วมาโง่กันนี่ โอ้ถึกหนูขี่
สองตัว
ถึกสองตัวอีกแล้ว
อืม
เออ มาแพ็คคู่เดี๋ยวหนูขี่ก็ได้
เพราะ เขาจะทึกหนูพุกนี่เขาชิบได้บักหลายตัว
เออ เบิ้ลสองหน้านี่ สุดท้ายให้สุด
ท้ายท้ายว่า
กลับลั่น
ท้ายท้ายกลับไปถึงหุ่นดูหุ่นนะ
ฮะ
โบราณเขาเบิด
เข้าลั่นบ่กลับบ่ลั่น
เขาเบิด
โอ้เป็นจังได้ มันไปกินจังได้คือบ่ลั่น คือโหดแท้ เอาสรุปผลงาน ผลงานมันกลับสปายหลัง ในหาแต้ม ใส่เอฟเอฟ สี่ตัววัยรุ่นตัวหนึ่ง พูดแล้วในพานเสกมายามนำมือเลย เหยื่อ สูตรสร้างสาระเออน้ำหอมสูตรสร้างสาระ กับข้าวเปลือกปนหำ ถือว่าหมานอยู่ บ่ได้กู้กลับมาเนี่ยมืออื่นจะสิกู้ใส่ปลาไว้คือเก่า เรามาลุ้นกันมืออื่นว่ามันสิถึกบ่ ไปมื้อนี้เรา กลับบ้าน